สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องวิธีการตั้งตัวหมากรุกไทยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับยังไม่รู้ว่าหมากรุกไทยเนี่ยมันตั้งอะไรกันยังไงนะครับก็ คลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่สอนสำหรับตัวหมากรุกไทยนะครับก็ประกอบไปด้วยหมากทั้งหมด7แบบนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีโคนมีม้ามีเม็ดมีเรือมีเบี้ยคว่ำมีเบี้ยหงายแล้วก็ขุนนะครับ หมากรุกไทยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หมากทั้งหมดในกระดานเนี่ย32ตัว แบ่งได้เป็นฝั่งละ16ตัวนะครับ บางทีอาจจะแบ่งเป็นสีขาวสีดำหรือสีขาวสีแดงอะไรนี้ก็ได้นะครับแต่หลักๆแล้วหมากรุกไทยเนี่ยมีอยู่2สีด้วยกัน สำหรับการตั้งหมากรุกไทยนะครับให้ เราสังเกตง่ายๆตรงฝั่งริมกระดานก่อนนะครับริมกระดานเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของเรือใช่ไหมครับเรือเนี่ยตรงกอไก่1นะครับก็ ตรงนี้นะครับ ริมกระดานอีกก็ยอหญิง1นะครับวาง สำหรับสีดำนะครับก็วางเรือนะครับ ตรงตากอไก่8นะครับแล้วก็ ยอหญิง8หลังจากนั้นนะครับ เป็นตาขอไข่1นะครับตรงนี้นะครับเป็นสำหรับ ไว้วางม้านะครับที่วางม้านะครับตรงนี้ก็เป็นชอช้าง1เนี่ยก็เป็นที่อยู่ของม้านะครับ ทีนี้เรามีม้าสีขาวนะครับก็มีม้าสีดำนะครับ วางคู่ขนานกันนะครับต่อไปนะครับตาคอควาย1นะครับ ก็เป็นโคนนะครับชอชิง1ก็เป็น โคนนะครับ คอควาย8กับชอชิง8ก็เป็นโคนของสีดำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตางองู1นะครับให้ดูฝั่งเรา ก็จะเป็นที่อยู่ของขุนนะครับ แล้วก็ตาจอจาน8นะครับของคู่ต่อสู้ก็เป็นที่อยู่ของขุนนะครับ สำหรับตาจอจาน1นั้นก็เป็นที่ของเม็ดนะครับ งองู8เนี่ยก็เป็นที่ของเม็ดเพราะอะไรทำไมถึงตั้งสลับกันทำไมไม่วางถึง เหมือน หมากรุกสากลเพราะว่าเม็ดเนี่ยเราสังเกตนะครับ มันจะเดินมาชนกันพอดีครับ มันสามารถกินกันได้ครับแต่ถ้าวาง คนละตานะครับลองไปตั้งดูก็ได้นะครับเม็ดมันจะเดินไม่ตรงกันมันจะกินกันไม่ได้นะครับ สำหรับต่อไปเนี่ยก็เป็นการวางเบี้ยนะครับวางเบี้ยเนี่ยจะเป็นแถว3นะครับแถว3อันนี้แถว1นะครับแถว2แถว3นะครับก็ แถว3เนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของเบี้ยคว่ำหมดเลยนะครับ วางลงไปแล้วเรียบร้อย สีดำนะครับ แถว6นะครับก็วางเบี้ย สำหรับ วิดีโอนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ